อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน
สวัสดีออฟ ใกล้ถึงวันแต่งงานแล้วนะ แจ๋เลยอยากมาอวยพรออฟ ขอให้ออฟกับว่าที่เจ้าสาว มีความสุขเยอะๆ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา และมีสิ่งหนึ่งที่แจ๋อยากฝากบอกออฟ ชีวิตคู่ต้องมีความอดทน แล้วก็ให้อภัย บ๊ายบายออฟ สวัสดีจ้า
จอยเองนะออฟก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับออฟและแฟนออฟที่จะได้แต่งงานเร็วๆนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆ มีหลานให้เจ้อุ้มเร็วๆแล้วกันนะ เสียดายที่ไม่ได้ไปงานแต่งด้วย แต่ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับงานครั้งนี้ด้วยนะ มีความสุขมากๆจ้า
ออฟดีใจเนอะสิบเก้ากันยา วันวิวาห์ happy นะ แล้วอย่างไงมาเจอกันสิบเก้าโอเคหลานชาย
ออฟวันที่สิบเก้ากันยา ขอให้หลานโชคดีนะ
โชคดีนะออฟ
โชคดีมีชัยด้วยนะนะจากโกเล็ก
นี่ขอให้มีความสุขมากๆในวันแต่งงาน
ครอบครัวโกเล็ก
สุขสันต์วันแต่งงานค่ะ ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ถ้าผิดพลาดกัน ก็ขอให้ขอโทษกัน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขสนุกในทุกๆวัน สุขสันต์วันแต่งงานจ้า
Off and on, congratulations on your wedding.
โอเค ขอให้มีความสุขเยอะ
แจ็คขอให้ออฟมีความสุขนะคะกับวันแต่งงานที่จะมาถึงนะ happy happy นะ จุ๊บจุ๊บ
น้องออฟน้องออมครับ วันนี้เป็นวันแต่งงานของน้องทั้งสอง ครอบครัวพี่ยุ่นพี่ตุ๋ย น้องเตเติ้ลไททันจะมาอวยพรให้น้องทั้งสองนิดนึงก็อยากให้น้องทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังนิดนึง ตอนนี้สังคมก็อยู่ลำบากเหมือนกัน คนไม่ดีก็เยอะ ก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับพี่ตุ๋ยจะมีอะไรคุยกับน้องนิดนึงไหมครับ
พี่ก็ขอให้น้องทั้งสองนะคะ รักกันนะคะ แล้วก็มีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ มีความสุขนะคะ รู้จักรักและให้อภัยกันนะคะ ชีวิตคู่จะได้อยู่ยืนนานตลอดไป ขอให้มีความสุขนะคะ
ขอให้มีความสุขครับ
สุขสันต์วันแต่งงานนะ มีความสุขมากๆ อยู่ด้วยกันนานๆ ค่อยๆคุยกันนะคะ
สวัสดีครับ นัทนะครับถึงออฟ ก็ แสดงความยินดีด้วยเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆขอให้ รักกันนานๆนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยๆคุยกัน ก็รู้จักออฟมาไม่นานแต่ออฟก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ถ้ามีปัญหาอะไรผ่านเข้ามาก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ใจเย็นๆนะครับรักกันนานๆ ก็ ยินดีด้วยเนาะ แล้วไว้เราคงได้เจอกัน นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีกับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวน้องออมและน้องอ๊อฟด้วยนะคะ ขอให้การแต่งงานในครั้งนี้ทำให้เกิดครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีอะไรให้อภัยให้เกียรติกัน เชื่อมั่นในกันและกันนะคะ
เออไอ้ออฟก็ให้มีความสุข อ่า คิด สิ่งใดสมดังปรารถนาแล้วก็ให้ครอบครัวเจริญ มีลูก มีลูกมีหลานโอเคอะแค่นั้นอะไม่มี
ออฟพี่ดีใจด้วยนะคะ น้องแต่งก่อนพี่นะคะ มีลูกเร็วๆนะคะ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออฟ ขอให้พี่ออฟมีชีวิตแต่งงานที่ ราบรื่นรักกันตลอดไปนะคะ วันนี้จะได้ใช้ความเป็นไทยได้ถูกกฎหมายเต็มที่แล้วนะ
โอเค ขอให้ออฟมีความสุขเยอะๆ แล้วก็คิดอะไรก็ให้สมปรารถนา โอเค Happy birthday
เฮ้ยพี่กัน
โอเคถูกงานก็คือ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นอง ไม่ใช่ โอเค โอเค
สวัสดีน้องออฟ เป็นไงดีใจด้วยนะกำลังจะแต่งงานใช่ไหม มีความสุขมากๆนะคะ ก็ ก็ปรับตัวเข้าหากันเนาะมีอะไรก็จูนเข้าหากันโอเค happy happy จ้าสวัสดีค่ะอ่ะพี่ยุ้ยต่อ
สวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยก็ขอยินดีด้วยนะคะกับความรักที่มั่นคงจนถึงวันนี้ที่กำลังจะเริ่มชีวิตคู่ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็มั่นคงอย่างนี้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย
ขอให้มีความรักนำทางชีวิตคู่ ชีวิตสดชื่นหอมหวานทุกยามตื่นยามหลับถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเคียงคู่กันตลอดไปนะคะ
เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ
Congratulations on your wedding. น้องออฟดีใจด้วยนะคะพี่บีมยินดีด้วยจริงๆ ก็ขอให้น้องออฟแล้วก็เจ้าสาวผู้โชคดี มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย
ฮะ อะไรนะ เอ้า พี่อ๊อฟจะแต่งงาน จริงเหรอ
โอ้ยดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยมากๆเลย ยังไงก็เอ่อขอให้พี่ออฟมีความสุขในชีวิตคู่นะคะ รักกันนานๆค่ะ
น้องอ้อมพี่เจี๊ยบนะคะ ก็พี่โอ้ยไม่อวยพรที่จะแต่งงานก็ขอให้มีความสุขมากๆ รักกันยืดยาว ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาลขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรัก
คืนเปลี่ยนแม้วันผ่าน การเปลี่ยนปรวนแปร รักเรามันคงแน่ มีเปลี่ยนแปรไป ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอ ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์